พี่คิดว่าการเมืองคืออะไรคะ
ไม่รู้เราบอกว่าไงเราไปเราเป็นคนเรียกร้องเราต้องเล่าให้พี่ฟัง
เอ้า
พี่อาจจะความรู้น้อยเราก็ต้องสอนพี่
เอ้านี่หน้าที่ของประชาชน
พี่ก็ต้องแนะนำพี่
และพี่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเอ้ยพี่ไม่รู้หรอ
เอาอย่างนี้นะ
เอ้ยตำรวจรู้น้อยกว่าประชาชนเหรอคะ
นี่เอาอย่างนี้นะ ถ้าจะยื่นก็ยื่น
อืม
นะฮะถ้าไม่ยื่นก็ไม่ยื่น
อืม
แค่นั้นครับ ผมก็รับมอบหมายมารับ นะฮะถ้าเกิดมีความประสงค์เนี่ยจะยื่นผมก็จะรับให้แล้วดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ คือผมเนี่ยไม่ไม่ได้มีหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนแล้วก็ผู้ชุมนุม
อย่าดันครับอย่าดันครับ
นะเท่าที่จะทำได้ในขอบเขตของกฎหมาย ตัวเราเองเนี่ยเป็นคนทำกิจกรรมเนี่ยเราก็ต้องน่าจะคำนึงถึงพี่น้องประชาชนที่เรามาบังประชาชน นะฮะส่วนในนี้ที่ผมก็บอกว่าผมเป็นตัวแทนเนี่ยในฐานะ
งั้นพี่เล่าให้หนูฟังหน่อยว่าแบบพี่จะดำเนินการ
ผบ. เหตุการณ์
อ่านี่นะครับ แล้วก็มีของ จริงๆมี อันนี้ม่วนคัก อันนี้คือ
เหมือนลำหน้านาคเลย
อันนี้กลับมาแล้ว
ม่วนเนาะ
ประกาศยุติการชุมนุมแล้วครับ ผมพยายามย้อนดู Twitter นะครับ อันนี้ที่เว็บไซต์ ที่ฝรั่งเศสครับเว็บไซต์ช่อง ซี News เสนอข่าวนี้ครับ นี่ฮะ นี่อย่าลืมเก็บนะคะคุณพี่ เราไปดูแบบผู้สื่อข่าวกันบ้างนะครับแฟนรายการครับ ยุติการชุมนุมแล้วนะครับ นี่ฮะ แกนนำแนวร่วมธรรมศาสตร์ประกาศยุติการชุมนุมสิบเก้ากันยาแล้วพร้อมนัดประชาชนหยุดงานหยุดเรียน ต้านรัฐบาลรวมตัวอีกครั้งยี่สิบสี่กันยาครับ นี่ครับบรรยากาศเมื่อเก้านาฬิการุ้ง ปนัสยาแกนนำ แนวร่วมธรรมศาสตร์เผยภารกิจจบแล้ว เข้าเจรจากับผชน.ยื่นหนังสือต่อผชน.ถึงประธานองคมนตรีครับ ยานีไหว้ครู สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับหลังผู้ชุมนุมยุติชุมนุมออกจากสนามหลวงเจ้าหน้าที่ก็เคลียร์ ที่วัตถุต้องสงสัยครับ อันนี้ก็สี่นาทีที่แล้วครับ ผู้นำ ชุมนุมก็นัดรวมตัวนะครับสำหรับ วันที่ยี่สิบสี่สิงหาแล้วก็มีการ จะประกาศ วันที่สิบสี่อีกสิบสี่ตุลาคมอีกครั้งนึงครับ ประวิตรช่องแปดครับประวิตรขอบคุณทุกฝ่ายให้ความร่วมมือร่วมมือ ชุมนุมอย่างสันตินะครับ สี่นาทีที่แล้วครับไทยรัฐครับผู้ชุมนุมเริ่มทยอยออกจากสนามหลวงครับ
นี้ตรงจุดที่เห็นตรงหน้านี้นะคะจะเห็น โดยเฉพาะเมื่อช่วงเช้าเมื่อคืนนี้นะคะ ก็ได้แยกย้ายกันไปหมดแล้ว
ขอบคุณไทยรัฐทีวีนะครับ ชุมนุมยุติชุมนุมยังไม่กลับประชาชนแห่ถ่ายรูป หมุด ที่ท้องสนามหลวงครับ ดูสักนิดนะครับแฟนรายการครับนี่ฮะ ถ่ายรูปกับหมุดครับถ่ายรูปกับหมุดครับ ชุมนุมยุติชุมนุมแต่ไม่กลับครับถ่ายรูปกับหมุดครับ อุ้ย มีอย่างนี้ด้วยเหรอต่อต่อแถวดูหมุดคณะราษฎรฮะ เออ ว้าว จบการชุมนุมต่อแถวดูหมุดคณะราษฎรครับ เดี๋ยวดูใน Twitter ดิ นี่ครับ นี่ครับคนต่อแถวดูหมุดครับไม่น่าเชื่อครับ นี่อมรรัตน์ โชคประมิตรกุลนะครับสสนะครับนี่ฮะ คนต่อแถวดูหมุดครับเอ้า เป็นงั้นไปอีกโอ้โห โอ้โหแถวยาวมาก อ๋อมัน นี่ฮะ โอเคผมต้องกลับไปที่ผู้สื่อข่าวเนาะ นี่กทมเข้าทำความสะอาดนะครับประวิตรขอบคุณม็อบนะฮะ แกนนำชุมนุมประกาศยุติการชุมนุมเป็นทางการแต่ยังมีแกนนำ รวมตัวอยู่ครับ โทษนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมพากลับไปดู ผมสงสัยว่าโอ้โห ที่หมุดคณะราษฎรเนี่ยเออ นะ เดี๋ยวผมเปิด นี่ฮะถ่ายรูปกับหมุดครับ ต่อแถว นะครับจบการชุมนุมดูหมุดต่อนี่ครับ เนี่ยแถวยาวมากเลยครับเนี่ยโอ้โห เอ้า โอเคนะครับ แตงโม แจ้งข่าวเศร้า คุณพ่อจากไปอันนี้เปิด เปิดภาพเปิดภาพแนวรั้ว เปิดภาพแนวรั้วทำเนียบรัฐบาลสภาเมื่อวาน จัดเต็มรอรับม็อบสุดท้ายเกอร์ครับนี่ฮะ ภาพจากมติชนครับ ภาพจากมติชนนะครับ สุดท้ายรอม็อบเกอร์ครับ มาไวเคมไว ไทย พี บี เอส นะครับตำรวจศรีสุวรรณลั่นหมุดคณะราษฎร สองห้าหกสาม เป็นสิ่งผิดกฎหมาย ฝังได้ก็ทุบได้ออกเตรียมส่งให้กทมและกระทรวงศึกษาถอนออกจากพื้นที่ ถือเป็นส่วนพื้นที่เกินโบราณสถานต้องถอนออกครับ วันนี้ข่าวสด อังกฤษนะครับ ก็ เรียกว่าผู้ชุมนุม แล้วก็ ผู้นำเนี่ย ผู้นำประท้วงเนี่ยนะฮะ ก็เปิดเพลง ลูกทุ่งเต้นกัน เขาก็เข้าใจเลือกเพลงนะ อนุชา อยากเห็นสิ่งดีงามเกิดขึ้นในสังคม และความเป็นประชาธิปไตยขอให้ทุกคนปฏิบัติหน้าที่ตามระบอบประชาธิปไตย นะครับ อันนี้กลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุม นัดรวมตัวครั้งใหญ่ครับ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ครับ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะครับ Police Update นะครับ ห้าพัน คนนะครับ ผู้ชุมนุม ห้าพัน คน เช้านี้ก่อนที่การ ก่อนที่การชุมนุมจะยุติลงครับ นี่ฮะ ขอบคุณ แบงกอกโพสต์นะครับ ดูตึงเครียดมากนะครับ แต่ก็จบลงด้วยดีนะครับ สหรัฐเลื่อนแบน TikTok นะครับ อันนี้ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า นะครับ แกนนำม็อบยุติการชุมนุมหลัง ยื่นข้อเรียกร้องพร้อมนัด ประชุมแก้ไขรัฐธรรมนูญ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ครับ สมชัยแนะผู้นำม็อบทบทวนหากปราศัยเน้นมี เหตุผล เชื่อผลชุมนุมมีผลต่อสวลงคะแนนนะครับ เดี๋ยวผมพาแฟนรายการทุกท่านไปดู เขาเรียกไปดู Twitter ของนักการเมืองนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ของสสเบญจานะครับ ยี่สิบ กันยายน เวลาย่ำรุ่ง นี่ฮะ หมุดเขียนว่าอะไรนี่ฮะ เดี๋ยวดูนี่นะครับ หมุดนะครับณที่นี้ผองราษฎรได้แสดงเจตนารมณ์ประเทศนี้เป็นของราษฎรไม่ใช่สมบัติตามที่กษัตริย์เขาหลอกลวงนะครับ นี่ภาพจากรอยเตอร์นะครับ ภาพจากรอยเตอร์ แล้วก็มิ้นสุ ทัศน์วันนะครับ เช้านี้สนามหลวงก่อนแยกย้าย กลับบ้านอีก สองสาม วันพบกันที่รัฐสภานะครับ ขอบคุณทุกคำอวยพรวันเกิดว่างๆจะไปไล่อ่านให้ครบ แสดงว่าสสก้าวไกลนี่ก็อยู่จนครบและถึงเช้าเลยนะเนี่ย นี่ภาพจากรอยเตอร์โดยตรงนะครับ Thailand belong to people are not to monarch นะครับ ภาพจากรอยเตอร์นะครับ นี่คนต่อดูแถวดูหมุดนะครับเนี่ย เนี่ยฮะเนี่ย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  นี่ฮะ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับ คนมา วิวาทะตาม อันนี้ครับ นี่ฮะผองราษฎร ภาพนะครับดูภาพนะครับยี่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเวลาย่ำรุ่ง เซฟโน เซฟ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบครับผองราษฎร ได้แสดงเจตนารมณ์ประเทศนี้เป็นของราษฎรไม่ใช่ของ กษัตริย์ตามที่เขาหลอกลวงครับ นี่ครับคือข้อความครับ อันนี้เป็นผู้สื่อข่าวของใครอ่ะ เป็นผู้สื่อข่าวของ C Channel New Asia นะครับ The concrete is still wet but everyone want to see how people plank นี่ครับ plank ก็คือแผ่นป้ายนะครับ บอกว่าคอนกรีตก็ยังเปียกอยู่นะ แต่ประชาชนต้องการเห็น หมุดคณะราษฎร อันใหม่นะครับโอ้โหคนรีทวิตไปเยอะมากครับ คนรีทวิตไป หมื่นสามพัน ครับแฟนรายการ คนรีทวิตไป หมื่นสามพัน ตอนนี้ปูนก็ยังเปียกอยู่นะครับ ก็ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ อัปเดตก็จะมี สิบเก้า กันยายนทวงคืนราษฎรนะครับล้านห้าแสนข้อความนะครับมีแบรนด์ เอส ซี บี ที่เป็นแคมเปญ การเมืองใหม่เกิดขึ้น โดยในร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับ เอ่อเกาะติดชุมนุมหกสาม ดูแบบล่าสุดดีครับ อานนท์ปราศัยดุหมิ่นเบื้องสูงเล่าชีวิตในคุกนะครับ อันนี้เหมือนกันครับ รองศาสตราจารย์ยุทธพรอิสระชัย คณะศาสตร์ม.สุโขทัยธรรมาธิราชคาดการรวมพลที่ยี่สิบสี่เป็นการชุมนุมย่อย ชี้หากข้อร้องไม่ตอบสนองแก้ไขปิดสวิตช์สวอาจมีการรับชุมนุมใหญ่อีกครั้งนะครับ นี่ครับ ดู สิบเก้า กันยาทองคืนอำนาจราษฎร แบบล่าสุดนะครับ นี่ครับ ประชาชนแค่มาประท้วงแต่ที่ทหารพร้อมรบมากนะครับ ทำเนียบรัฐบาลตอนนี้ ทุกด้านล้อมรั้วลวดหนามทุกด้านครับ โอ้แบรีเออร์เยอะมากนะ ครับก็ อันนี้มีภาพคนดังไปร่วมม็อบนะฮะ เออมีใครบ้างขอดูหน่อยสิ ภาพคนดังไปร่วมม็อบ สายเจริญปุระ กรุณพล พลตำรวจเอกทวีสอดส่องนะครับ อนุพันธ์ตำรวจเอกทวีสอดส่อง พรรคประชาชาติธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ก้าวไกลนะครับปิยบุตรแสงกนกกุลอาจารย์ปิยบุตรก้าวไกลเหมือนกันนายจตุรนต์ฉายแสงครับ อดีตหัวหน้าพรรคพลังประชาชนมั้งครับ นางสาวพนิกาวานิชนะครับ อดีตเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่อันนี้หมอชลน่านศรีแก้วครับสสเพื่อไทยนะครับ เพชรการุณพลเทียนสุวรรณ อินทิราทรายเจริญปุระ นายพิชัยนริธพันธ์ นะครับหมอทศพรเสรีลักษณ์ จริงๆก็มีคุณไอติมอยู่ด้วยนะฮะ ตำแหน่งนี้ไม่นานตำแหน่งอยู่ไม่นานตำนานจะอยู่ตลอดไป คณะราษฎรยังไม่ตายนะครับนี่เป็นภาพเมื่อเช้าเลยนะครับโอ้โหทำสวย สวยมากนี่คือ น้องๆที่ไปวาง ที่ไปวางหมุดนะครับนี่คือหมุด นี่ฮะอันนี้ Demand for Change ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์การเมืองอีกหน้าหนึ่งนะครับ อาทิตย์ ยี่สิบ กันยายน สองห้าหกสาม ครับเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีครับ ผมชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ